สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายม้วนพาพ่อแม่พี่น้องมารับปลาร้านะคะ เพราะว่าปลาร้าที่ยายม้วนทำไว้น่ะก็ส่งพี่น้องเบิดแล้วนะคะ ที่เพิ่นทักเข้ามาแล้วก็รออีกที่เฮ็ดล่าสุดบ่ทันได้เป็นจ้าพี่น้องก่อนที่บ่ทันเป็นนี่ก็คือ มาเอาของคุณยายคุณอาอาของยายม้วนเองนะคะ เพิ่นเฮ็ดไว้กับปลาร้าเพิ่นรับประกันนะคะ ความแซ่บความนัวแล้วก็โตงามมากๆมื้อนี้ยายม้วนก็มารับเอาปลาร้าจากเพิ่นนะคะ เพื่อจะไปส่งให้พี่ๆน้องๆที่เพิ่นทักเข้ามานะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้กำลังควัดปลาร้าออกจากไหเพราะว่าคุณอาเพิ่นทำใส่ไหยายม้วนเรียกคุณยายดีกว่าเพราะว่าอาเพิ่นก็แก่แล้วนะคะก็เอิ้นเพิ่นยายประจำนะคะ เพิ่นสิใส่ไหไว้แบบนี้จ้ะพี่น้องใส่ไหไว้แบบนี้ แล้วเราก็ต้องมาควัดใส่ไหสังเกตที่ว่าไหที่ปิดแบบนี้บ่ได้อันสกปรกนะคะ พี่น้องเพิ่นจะใส่ผ้ามัดซ้ายหรือมัดขี้เถ้าแล้วก็โปะปากบ่ให้แมลงวันลงไปหาปลาร้าในไหพี่น้องจ๋าก็จะตัวงามแบบนี้แบบนี้นะคะสำหรับปลาร้าควัดออกมาแล้วก็ตัวงามแบบนี้จ้ะพี่น้องนะคะ หาโตเน่าโตเปื่อยบ่มีจักโตจ้ะพี่น้องงามมากๆเลยสำหรับปลาร้าคุณอาก็เหลืออยู่เยอะหลายไหนะคะ ถ้าหากพี่น้องสนใจทักเข้ามายายม้วนก็จะมาเอาน้ำเพิ่นนี่ค่ะส่งให้ซะก่อนนะคะรอจนกว่าปลาร้าของยายม้วนจะเป็นจ้ะพี่น้องเพิ่นก็มีอยู่หลายไหยายม้วนจะได้มาสองถังได้มาสองไหเอาของเพิ่นมาสองไหพี่น้องก็แยกออกใส่ถังแล้วก็มีฝาปิดแล้วก็จะมาบรรจุกระปุกให้พี่ให้น้องอยู่บ้านเฮานะคะ แล้วก็จะส่งไปตามออเดอร์ต่างๆที่เพิ่นทักเข้ามาจ้าพี่น้องนะคะ หากสนใจพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนถ้าสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาในเบอร์แอดไลน์เบอร์ยายม้วน ศูนย์ หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด แอดไลน์นะคะพี่น้องจ๋าแอดไลน์เข้ามาทักอยากได้ปลาร้าอยากได้พริกแห้งช่วงนี้มีนะคะหน่อไม้นะคะ พี่น้องจ๋าราคาก็เป็นกันเองจ้านะคะ ทั้งซื้อทั้งแถมจ้าพี่น้องตอนเคลื่อนย้ายปลาร้ามาจากไหจากเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไหนะคะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นต้องเก็บไว้
มาแล้วจ้าพี่น้องปลาร้าตัวงามๆนะคะ ขายของเจ้าของเบิดแล้วก็ยังมีญาติพี่น้องยายม้วนลูกอีสานกินปลาร้าโดยตรง กินปลาแดกโดยตรงจ้ะพี่น้องเบิ่งโตปลาแดก มื้อทั้งมื้อให้ยายม้วนกินแต่ข้าวกับปลาแดกเนาะสิหนีก็บ่ได้พี่น้องมันแซ่บสิหนีก็บ่ได้ กินแต่กับปลาแดกแต่ละมื้อนี่แซ่บหลาย ได้แต่กินกับแล่นหาข้าวเหนียวฮ้อนๆได้จ้ะพี่น้อง เนี่ย อืมโอ้ย งามหลายงามเหลือ มาจ้าบ่มีเบิดพี่น้องบ่มีเบิด เบิดก็เฮ็ดให้มาเรื่อยๆเฮ็ดบ่ทันเป็นก็รอท่าตัวเป็นแล้วก็จำหน่ายออกไปค่ะพี่น้องกัน มาทักปลาร้ายายม้วนไปกินจ้าแซ่บๆนะคะ เบอร์โทรจะแนบไปให้ค่ะ พี่น้องจ้า ดู ชิ้นหนึ่งสิเปื่อยให้เบิ่งกับบ่มีพี่น้อง งามหลาย สะอ่อนอื้อบ่ไหวแล้วหาข้าวเหนียวดีกว่าพี่น้อง